Easy Peasy Art with KruKAN สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูกานต์เองนะคะ ใกล้ถึงวันพ่อแห่งชาติแล้ว วันนี้ครูกานต์จะมาชวนเด็กๆทำการ์ดวันพ่อให้คุณพ่อกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ได้แก่ การ์ดวันพ่อ ดินสอ ยางลบ สีเทียน กาว แล้วก็กรรไกรค่ะ เริ่มจากการเขียนตามรอยเส้นประเป็นคำว่า รักพ่อ แล้วให้เด็กๆเติมชื่อเล่นของตัวเองค่ะ จากนั้นเราจะมาระบายสีตกแต่งหน้าปกการ์ดวันพ่อกันค่ะ ให้เด็กๆระบายสีตามใจชอบของเด็กๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาระบายสี Super Dad หรือยอดมนุษย์คุณพ่อกันค่ะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีคำว่า Super Dad กันนะคะ จากนั้นเราจะตัดตามรอยเส้นประและตามรูปสี่เหลี่ยมกันค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังใช้กรรไกรไม่คล่องนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยได้ค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาประกอบร่างกันค่ะ ให้เด็กๆทากาวในบริเวณสีขาวเลยค่ะ จากนั้นนำหน้าปกมาแปะติดกัน เท่านี้ก็เสร็จแล้ว การ์ดวันพ่อให้กับยอดมนุษย์คุณพ่อที่น่ารักของเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมนำไปให้คุณพ่อในวันพ่อแห่งชาติด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอมาให้ครูกานต์และเพื่อนๆชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูกานต์ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย